สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ quest mission challenge นะครับ เพื่อเอาฉายานะ ซึ่งหากเราจะอยากได้ฉายา chapter 2 นี่นะครับ chapter 2 ที่มันมีอันที่แบบสุดยอดมาก ๆ เลยผมหาก่อนนะ Fantastic Fighter นี่อันนี้ Fantastic Fighter นะ เราจะต้องเคลียร์ชั้นแรกให้เสร็จก่อน ชั้นแรกให้เสร็จก่อน ซึ่งกว่าเราจะได้ทำมันเนี่ย ดูดิ Double Attack 5,000 รอบอะกดเมื่อยเลยนะ กดเมื่อยเลย แต่เอาอันแรกให้เสร็จก่อนละกัน ซึ่งอันแรกที่เป็น KO แล้วก็เป็น Arcade สองด่านเนี้ย มันทำง่าย เราลงดันยังไงเดี๋ยวเราก็ผ่านใช่ไหม แต่อันต่อมาจะเป็นดาวครับ แล้วก็ PVP Item PVP Team คือทำยังไง โดยผมจะเริ่มจากดาวนะครับ ซึ่งผมได้ไปทดลองมาแล้ว เผื่อคนเก่าอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่คนใหม่ก็อาจจะไม่รู้ ซึ่งผมตอนเด็กๆผมก็เล่น แต่ว่าผมก็ไม่เคยสนใจฉายาว่าทำยังไง ก็เดี๋ยวเรามาบอกกัน โดยดาวเนี่ย จะนับเฉพาะใน PVP นะครับ ผมไปลองใน Arcade มาแล้วไม่ขึ้น แล้ว 2อ่ะเงื่อนไขแรกต้องเล่นใน PVP นะครับ 2 คือการลงดีให้ล้ม ไม่นับจับแล้วล้ม ไม่นับจับต่อยหักขาหักอะไรไม่นับ นับลงดีแล้วล้ม 3 ลงดีครั้งนั้นต้องไม่ตาย ต้องลงดีแล้วนอนอยู่กับพื้นโดยไม่ตายอ่ะจะมึนหรือไม่มึนไม่รู้แต่ต้องเป็นลงดีเท่านั้น ถ้าตายไม่นับ โอเค นี่คือ 3 เงื่อนไขในการทำดาว mission นี้นะครับ ต่อมา PVP Item กับ PVP Team คำตอบง่ายๆ แค่เราเล่นโหมด PVP นะครับ เป็นโหมด item ทั้งหมด 20 รอบ 50 รอบ แล้วก็ 100 รอบ เราก็จะได้ฉายามาใช้นะครับ แค่ไปยืนโง่ๆอะไรก็ได้ ให้มันจบรอบ PVP อ่ะ ให้เล่นโหมด 3 นาที ก็เล่นไปเรื่อยๆ จนครบจำนวนรอบเนี่ย เราก็จะได้ฉายามาใช้นั่นเอง แล้วพอเราทำครบทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็จะปลด chapter 2 ให้เราทำ เราค่อยมาเริ่มทำอันนี้กัน Double Attack เอ้ย เออ Double Attack ถูกแล้ว ฉายา Fantastic Fighter นะครับ ต้องทำ Double Attack 5,000 รอบ 1,000 รอบเป็น 6,000 แล้วนะ 500 รอบ 6,500 แล้ว แล้วก็ 200 รอบทั้งหมด 6,700 รอบอะ่ะ กด S มืออีก กด S มืออีก แล้วก็ได้ไอ้นี่ แล้วเราก็จะได้ฉายาที่ทำให้ E แรงขึ้น 30%มาเทียบเท่ากับไอเทมที่บวก Special Attack ถึง 120 เลยนะ ผมตีให้เลยประมาณ 120 Special Attack เนี่ยเหมือนได้เอฟเฟกต์ทั้งเซตของ Locker Unique มาฟรีๆอ่ะอีกหนึ่ง ความแรงจาก skill สมมุติตอนนี้ E ผมบวก 8 ผมใส่ Locker แล้วก็ของบวก Attack อยู่เอ้ย Special Attack อยู่ที่ 240 แต้มใช่ไหม มันจะเหมือนบวก 360 แต้ม ก็จากตอนนี้ที่แรงติไม่คีอยู่ที่ 36,000ไม่คีอยู่ที่ 36,000คีอยู่ที่ 55,000 จะกลายเป็นประมาณ ไม่คี4เท่าไหร่วะ 47,000 แล้วก็คีก็จะเป็น 30% 17,000ก็เป็น 60,000 72,000 อาจจะได้ประมาณนั้นเลยคือแรงมาก ก็เป็นการคำนวณนะครับ ยังไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เกิดจากการคำนวณที่คาดว่าน่าจะเป็นก็คือแรงมาก ก็เผื่อใครอยากได้แนวทางการทำฉายาเทพนะครับ ก็วิธีนี้เลย ส่วนไอ้ Double Attack นั้นอ่ะ จะได้ใน Arcade ด้วยไหม หรือเฉพาะใน PVP เดี๋ยวเราต้องมารอดูกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ แต่ถ้าเกิดทำใน Arcade ได้เนี่ย ผมว่าดันไอ้นี่อะไรนะ ดัน Subway อ่ะเหมาะมาก มันจะมีตัวตาด่านหนึ่งที่เป็นปืนใช่ไหม ด่านนั้นอ่ะมันอยู่คู่กันเยอะ แล้วก็กด S อย่างเดียว กด S อย่างเดียวแบบต่อยคู่ ต่อยคู่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับการทำ Challenge Mission คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ